สวัสดีครับ สวัสดีกับวันจันทร์ที่ 27 มกราคมนะครับ เป็นวันกำหนดการโอนเงินสำหรับผู้ที่ได้รับเงินสด 10,000 บาท ผ่านทางบัญชีพร้อมเพย์ที่ผูกผ่านหมายเลขบัตรประชาชนนะครับ ที่โอนเป็นเงินสดเข้าทางบัญชีนะครับสำหรับผู้ที่ลงทะเบียนผ่านแอปทางรัฐและผ่านเกณฑ์รายได้ตามคุณสมบัติต่างๆ และมีอายุครบ 60 ปีบริบูรณ์ขึ้นไปนะครับ วันนี้เป็นวันแรกในการโอนเงินนะครับ ท่านใดที่ได้รับการโอนเงินแล้วก็ยินดีด้วยนะครับ ซึ่งการเข้าไปเช็คสถานะในแอปทางรัฐนะครับ ถ้าขึ้นสถานะที่ 4 หมายความว่าท่านไม่ผ่านเกณฑ์คุณสมบัตินะครับ อาจจะเรื่องใดเรื่องหนึ่งนะครับ ก็สามารถยื่นอุทธรณ์ได้ แต่ว่าปุ่มอุทธรณ์ไม่มีในแอปทางรัฐนะครับ ท่านต้องโทรไปที่หมายเลข 1111 14 ตัวนะเพื่อทำการยื่นขออุทธรณ์แล้วก็แจ้งรายละเอียดว่าท่านไม่ผ่านในเรื่องใดนะครับ ส่วนผู้ที่ผ่านแล้วนะครับ ก็จะได้รับการโอนเงินผ่านเป็นเงินสดผ่านทางบัญชีนะครับ เข้าทางบัญชีที่ท่านผูกพร้อมเพย์ผ่านหมายเลขบัตรประชาชนเอาไว้ และสามารถเช็คสถานะการโอนว่าโอนสำเร็จได้หรือไม่นะครับในวันที่ 28 มกราคมนะครับ ส่วนท่านใดที่เช็คสถานะแล้วผ่านขึ้นหมายเลข อันดับที่ 5 นะครับ แต่ยังไม่ได้รับการโอนเงินอาจจะติดที่ปัญหาเรื่องการผูกพร้อมเพย์ที่ไม่ทันกำหนดเวลาในวันที่ 22 มกราคมนะครับ แต่ก็ไม่ต้องตกใจเพราะว่าจะมีการโอนซ้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับในเดือน กุมภามีนา เมษาประมาณวันที่ 28 นะครับ ก็สามารถได้รับการโอนอีกครั้งก็ขอให้ไปผูกพร้อมเพย์ที่ผูกผ่านหมายเลขบัตรประชาชนเอาไว้ให้เรียบร้อยนะครับ เพื่อจะได้รับการโอนในรอบต่อไป ส่วนผู้ที่ไม่ผ่านที่ขึ้นสถานะที่ 4 นะครับ ก็สามารถไปตรวจสอบว่าท่านไม่ผ่านในเรื่องใดนะครับ แล้วก็ไปทำการยื่นอุทธรณ์ได้นะครับ ส่วนผู้สูงอายุที่ไม่ผ่านนะครับ อาจจะเนื่องจากลงทะเบียนผ่านแอปทางรัฐไม่ทัน หรือว่าไม่ได้ลงทะเบียนผ่านแอปทางรัฐนะครับ ก็ไม่เป็นไรนะครับ และเป็นผู้สูงอายุที่มีอายุครบ 60 ปีบริบูรณ์หรือไม่ก็แล้วแต่นะครับ ก็สามารถไปลงทะเบียนได้อีกครั้งหนึ่งนะครับ ในกลุ่มผู้ที่ไม่มีสมาร์ทโฟนนะครับ ก็ต้องรอกำหนดการจากทางรัฐบาลอีกครั้งว่าเกี่ยวกับรายละเอียดของกลุ่มนี้นะครับ ผู้สูงอายุซึ่งกล่าวมาที่ผ่านมานี้นะครับ คือผู้สูงอายุที่ลงทะเบียนผ่านแอปทางรัฐไม่ทัน หรือว่าลงทะเบียนไม่ผ่านนะครับและไม่ได้อยู่ในเฟส 1 เฟส 2 และเฟส 3 นะครับ ก็สามารถไปลงทะเบียนในเฟสที่ 4 สำหรับกลุ่มผู้ที่ไม่มีสมาร์ทโฟนได้อีกครั้งหนึ่งนะครับ ส่วนสาเหตุหลักๆนะครับ 4 ประการนะครับที่ไม่สามารถทำให้ท่านได้รับการโอนเงินสด 10,000 บาท ผ่านทางบัญชีพร้อมเพย์ที่ผูกผ่านหมายเลขบัตรประชาชนนะครับในเฟสที่ 2 นี้นะครับ ก็มีหลักๆนะครับก็คืออาจจะมีอายุไม่ถึง 60 ปีบริบูรณ์นะครับ นับแต่วันที่ 15 กันยายน 2507 นะครับ แล้วก็มีรายได้เกินงบปีงบประมาณ 2566 คือ 840,000 บาทต่อปีนะครับ แล้วก็ 3 นะครับ มีเงินฝากในบัญชีเกิน 500,000 บาทนะครับ นับถึงวันที่ 30 มิถุนายน 67 นะครับ แล้วก็ ข้อที่4นะครับลงทะเบียนผ่านแอปทางรัฐไม่ผ่านนะครับหรือว่าลงทะเบียนไม่ทันนะครับจึงทำให้ไม่สามารถได้รับการโอนเงินในเฟสที่2นี้นะครับสำหรับผู้สูงอายุที่มีอายุเกิน60 ปีบริบูรณ์นะครับที่ ไม่ได้ลงทะเบียนผ่านแอปทางรัฐเอาไว้นะครับส่วนผู้สูงอายุที่มีอายุครบ 60 ปีบริบูรณ์นะครับและเช็ครายชื่อผ่านแอปทางรัฐแล้วขึ้นว่าไม่ผ่านสถานะอยู่สถานะที่4นะครับอาจจะเนื่องจากปัญหาใดก็แล้วแต่ก็สามารถยื่นอุทธรณ์ได้อีกครั้งหนึ่งนะครับถ้าท่านคิดว่าตัวท่าน อาจจะมีสิทธิ์ผ่านเกณฑ์คุณสมบัติต่างๆและได้รับการโอนเงินนะก็สามารถยื่นอุทธรณ์ได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ 1111 นะครับ14 ตัวได้เลยนะครับส่วนผู้ที่เข้าตรวจเช็ครายชื่อและผ่านคุณสมบัตินะครับก็จะได้รับการโอนเงินภายในวันนี้นะครับผ่านทางบัญชีพร้อมเพย์ที่ผูกผ่านหมายเลขบัตรประชาชนเป็นเงินสดนะครับและสามารถตรวจสอบสถานะการโอนว่าโอนสำเร็จได้หรือไม่นะครับผ่านแอปทางรัฐได้อีกครั้งหนึ่งในวันที่ 28 มกราคม 68 นะครับส่วนผู้สูงอายุที่มีอายุยังไม่ถึง 60 ปีคือ 59 ปีลงมานะครับจะจัดอยู่ในเฟสที่3นะครับก็จะได้รับการโอนเงินครับใน วันช่วงเดือนเมษายนเป็นช่วงกระตุ้นเศรษฐกิจนะครับจะได้รับเป็นเงินดิจิตอลนะครับใช้ผ่านแอปที่ได้ลงทะเบียนและได้พัฒนาแอปขึ้นมาใหม่ของทางรัฐบาลนะครับและจะไม่ได้รับเป็นเงินสดนะครับและใช้ตามเกณฑ์คุณสมบัติต่างๆของโครงการคือใช้ในภูมิลำเนาของตัวเองตามบัตรประชาชนและในร้านค้าที่ร่วมโครงการนะครับซึ่งผู้สูงอายุในเฟสที่3นี้นะครับก็จะต้องผ่านเกณฑ์การคัดกรองคุณสมบัติต่างๆเหมือนกับผู้ที่ได้รับเงินในเฟสที่2เช่นกันนะครับส่วนในเฟสที่4สำหรับกลุ่มที่4กลุ่มสุดท้ายก็คือผู้ที่ไม่มีสมาร์ทโฟนนะครับอันนี้ยังไม่มีคำตอบหรือความชัดเจนใดๆจากทางรัฐบาลนะครับก็ต้องรอความชัดเจนและรอการแถลงออกมาอีกครั้งหนึ่งครับเกี่ยวกับรายละเอียดและการเปิดให้ลงทะเบียนและวิธีการใช้เงินและ วิธีการที่จะได้รับเงินในทางรูปแบบไหนนะครับจะเป็นเงินสดหรือว่าจะเป็นแบบQR code ก็แล้วแต่นะครับอันนี้ก็ต้องรอความชัดเจนอีกครั้งหนึ่งครับทั้งหมดนี้คือข้อมูลข่าวสารที่นำเสนอกันในวันนี้นะครับก็คลิปนี้ดีเป็นประโยชน์ช่วยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องให้กับผมนายแว่นด้วยนะครับสวัสดีครับ